สร้างความเชื่อแบบตัวเอง ไม่พักไม่มีทางหยุดแน่นอน ไม่ใช่ความรู้สึกเพียงเท่านั้น
ดูแค่ท่าเต้นกับเนื้อร้องจากสามสาวตัวแทนวง Mirai Mirai ค่ะ ทั้งแพร คริส เกรซเน่อาจจะคิดไม่ถึงว่าดนตรีของเพลงออกต้าค่ะ เพลงเปิดตัววงเนี่ยเป็นแนว EDM นะคะ จนท่าเต้นในเพลงก็เน้นแบบกระโดดอย่างที่เห็นแล้วก็คล่องตัวด้วย ซึ่งเรื่องดนตรีค่ะมาจากความที่อยากจะฉีกแนวค่ะ จากป๊อปใส ๆ ไปสู่ดนตรีที่มีลูกเล่นมากขึ้น และสร้างภาพจำแตกต่าง ในวันที่วงการไอดอลเนี่ยมีวงหน้าใหม่เดินเข้ามาเรื่อยๆค่ะ
เพลงจะมีความเป็น EDM ที่แบบในวงการของจิกะไอดอลมันไม่ค่อยมีเพลงแนวนี้แบบจ๋าๆเท่าไหร่ค่ะ แล้วพวกเราก็หยิบมาใช้ ก็เลยเป็นอะไรที่มันดูน่าตื่นเต้น รวมถึงเพลงของพวกเราเนี่ยก็จะเป็นเพลงที่มีความหมายเกี่ยวกับอนาคตที่ไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ โดยเพลงแรกนี่ก็จะสื่อถึงสิ่งนี้มากเป็นพิเศษค่ะว่าแบบว่าพวกเราจะทะยานไปมากกว่า Infinity ให้ได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
ใช่แล้วในแต่ละเพลงของเราก็จะมีคอนเซปต์ที่จะเกี่ยวกับทฤษฎีตัวเลขต่างๆ อย่างนี้ด้วย ก็เลยรู้สึกว่าสิ่งนี้มันก็จะดูแบบมีความรู้ดูเป็นอนาคตอะไรอย่างนั้น
ความรู้สู่อนาคต
ใช่
ใช่ สึกไม่เท่านั้นฉันจะพูดไปให้ดังสุดเสียงเลยออกตาไม่มีจุดสิ้นสุดอนาคตของไทยฉันจะเอา
เนี่ยค่ะทั้ง 3 สาวก็ช่วยกันเล่าถึงการทำงานเพลงแรกนะคะ ว่านำเอาเรื่องของตัวเลขมาใช้ค่ะ อย่างเช่นออกตาที่หมายถึงเลข 8 เพราะว่าอีกความหมายของ 8 ก็คือสัญลักษณ์ Infinity หรือว่าไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ ส่วนกลิ่นอายแบบญี่ปุ่นนะคะ จากคาแรคเตอร์ของสมาชิกเข้าคู่กับชุดดีไซน์เก๋ ก็เป็นความตั้งใจการทำวงไอดอลสไตล์ญี่ปุ่นลำดับ 3 ของค่ายค่ะ โดยเลือกสมาชิกออกมา 9 คนนะคะ ผ่านด่านออดิชั่นเพื่อเป็น Mirai Mirai แล้วเข้าสู่การฝึกเข้มอีก 3-4 เดือน ทันกับช่วงออกงานโชว์แรกในฤดูร้อนปีนี้พอดีค่ะ ซึ่งการออดิชั่นแบบที่กำหนดช่วงอายุเนี่ยค่อนข้างจะกว้างนะคะ เริ่มจาก 14 ถึง 30 ปี ถือว่าขยายโอกาสจากเดิมค่ะที่บางค่ายเขามักจะกำหนดนะคะไอดอลเนี่ยต้องไม่เกิน 22 ปี หรือว่าบางคนออดิชั่นหลายครั้งในรอบ 5 ปีกว่าจะสำเร็จค่ะ
ถ้าส่วนตัวนะคะหนูรู้สึกว่าเป็นโค้งสุดท้ายของหนูแล้วค่ะ หนูรู้สึกว่าถ้ามันเลยช่วงอายุนี้ไปแล้วการที่จะมาทำตรงนี้มันค่อนข้างจะยาก เพราะว่าถ้าหนูเข้ามาในตอนนี้ที่หนูอายุ 26 ระยะเวลาการทำงานหนูจะเหลืออีกประมาณสัก3 ปีมากสุดก็สัก 5 ปี แล้วเราก็จะแบบเฟดจากตรงนี้ไปทำงานเบื้องหลังบ้างหรือทำงานอย่างอื่นบ้างอย่างเงี้ยค่ะ เลยคิดว่าช่วงเวลาตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาที่เราต้องเก็บเกี่ยวสิ่งที่เราอยากทำสิ่งที่เป็นความฝันที่อนาคตแล้วเราอาจจะไม่ได้ทำแล้วมาเสียใจทีหลัง ก็เลยรู้สึกว่า ตอนแรก ๆ ที่หนูเข้ามาในวงการที่อยู่ก่อนหน้าเนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่เขาจะรับถึงอายุ 22 แล้วตอนนั้นหนูก็แบบ อายุประมาณ 22 แล้วที่วงการนี้มันกำลังเริ่มดังอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอค่ายนี้ให้โอกาสถึง 30 เลยรู้สึกว่าเหมือนถ้าโอกาสมันอยู่ตรงหน้าแล้วก็ควรจะคว้าเอาไว้อย่างเงี้ยค่ะ
Chapter 81 ready to be Feeling Singing Infinite ให้เป็น Octa Dreamer
เวทีแรกของ Mirai Mirai ค่ะ เปิดตัวกับงาน Japan Expo 2024 นะคะ หลังจากนั้นมีงานกันแทบทุกวันสุดสัปดาห์ค่ะ ที่เพิ่งผ่านไปคืองาน Let It Rock และก็ Hot Summer Festival ค่ะ ในเพลงของตัวเองเนี่ยแม้จะมีธีมเกี่ยวกับทฤษฎีตัวเลขในโลก แต่พูดถึงพลังภายในตัวละค่ะ ที่จะเชื่อมั่นกำหนดชีวิตเพื่ออนาคตด้วยตัวเองค่ะ
และจะไม่มีทางหยุดแน่นอนไม่